ยี่สิบปีที่ผ่านมา เจ้าเคยทำให้ผู้ชายคนนี้เสียใจไหมลูก เคย ยี่สิบปีที่ผ่านมา เจ้าเคยตะคอกขู่เวลาไม่พอใจ เสียงอันดังใส่ผู้ชายคนนี้บ้างหรือเปล่าลูก เคย แสดงว่านาคเป็นลูกผู้ชายตัวจริงยอมรับทุกอย่างทุกสิ่งที่เจ้าเคยได้ทำไม่ดี แต่ขอให้มันเป็นอดีตนะลูกนะ อะไรที่มันไม่ดีก็ให้มันผ่านไป วันนี้เจ้าสำนึกผิดแล้ว วันนี้มองหน้าผู้ชายคนนี้สิลูก ประนมมือมองหน้าผู้ชายคนนี้ให้เต็มตาสักนิด สักวันหนึ่งเราไม่จากท่านท่านก็ต้องจากเราอยู่แล้ว คนเราอยู่ด้วยกันไม่เกินร้อยปี ต้องจากกันอยู่แล้วลูก ไม่จากเป็นก็ต้องจากตาย แต่ตอนที่ท่านยังอยู่เนี่ยคำพูดดีๆสักนี้เคยพูดให้ท่านได้ชื่นใจบ้างไหม การกระทำดีๆสักนี้เคยทำให้ท่านปลื้มใจบ้างหรือเปล่า เวลา ที่นา เวลาที่พ่อทำงานมาเหน็ดเหนื่อย เคยถามพ่อบ้างหรือเปล่าพ่อยอมเหน็ดเหนื่อยไปเพื่อใคร ท่านตอบได้เลยทำเพื่อลูก ไม่เคยทำเพื่อตัวเองนะลูก วันนี้ เจ้านั่งอยู่ข้างหน้าพ่อ มีอะไรจะขอโทษผู้ชายคนนี้ มีอะไรจะพูดกับผู้ชายคนนี้ มีอะไรจะบอกกับผู้ชายคนนี้ที่เคยค้างคาอยู่ในจิตใจของเจ้า ที่อยากจะพูดกับพ่อ บอกพ่อสิลูก ขอโทษ ที่ผ่านมาดีแล้วลูกอักกราบลงที่ตักพ่อลูก พ่อคนนี้ไม่เคยถือโทษโกรธลูกได้ลงคอนะลูกนะ ผู้ชายคนนี้มีแต่ให้อภัยเจ้าเสมอ ผู้ชายคนนี้ยอมเหน็ดยอมเหนื่อยยอมลำบากเพื่อเจ้า นากอดพ่อซะลูก กอดพ่อแน่นๆอยากให้นาคได้มีโอกาสได้ซบที่ตักพ่อสักหน่อยซะลูกเอาศีรษะจะแนบซบที่ตักพ่อกอดพ่อไว้ด้วยลูก หมอบลงไปเลยก็ได้ลูกนะ อยากให้เจ้ามีโอกาสได้ฟังบทประพันธ์ของผู้ชายคนนี้สักหน่อยนะลูก จากกี่พอสอ พ่อ ก็ยัง เป็นแน่ กี่ห่วง คำเนอ พ่อคือพระเอกในใจ ภาพพ่อ งดงาม ตั้งแต่ลูกจำความได้ ไม่มีผู้ชายคนไหน จะรักลูกได้เหมือนพ่อ เหนื่อยไหม เคยท้อ คอยครอบครัวอุ่น เป็นหลังคา บน คงใจ ปลอดภัยเพียงพอ รักพ่อทุกวัน ถึงแม้ไม่เคยบอกพ่อ ในใจลูกเนมนี่นอ มีพ่อทุกวันเวลา อยากบอกดังๆว่าโลกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอร้องเพลงให้พ่อ ฟัง เหนื่อยมามากนักลูกอยากเห็นพ่อพักบ้าง สิ่งที่พ่อหวัง ปล่อยวางให้ลูกสานต่อ จากกี่พอสอ พ่อก็ยังเป็นเอก กี่ความคิดถึง กี่รักตอบแทนให้ พ่อ เถิดเหนือดวงใจ คือชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อ ในใจของลูกตลอดกาล พระเอกรูปหล่อ ในใจของลูกตลอด กาล พระเอกรูปหล่อในใจของลูกตลอดกาลก็คือผู้ชายที่ชื่อว่าพ่อนาคเงยหน้าขึ้น